อยากจะทำให้ช่วง ยามค่ำคืนให้มีสีสันเพิ่มขึ้นมาอีก มาสุขบีชค่ะ สิรินธร สวัสดีค่ะ พี่ชื่อพี่ปุ๋ยจันยามาสุขค่ะ มาสุขบีชจริงๆต้องแบ่งเป็นสองส่วนนะคะ มาสุขบีชนี่จริงๆมาสุขนี่คือนามสกุลนามสกุลตัวเองนามสกุลครอบครัว ส่วนบีชนี่คือมาจากสิรินธรเลยค่ะ ด้วยความสวยงามของสถานที่ที่นี่เหมือนทะเลเลย ทะเลพัทยาน้อยเลย ตั้งใจให้ทำเป็นร้านอาหารเป็นสถานที่ท่องเที่ยว ให้ผู้คนเข้ามาเดินมาหาอะไรดื่มมาหาอะไรทาน คือคนนึกถึงจังหวัดอุบลนี่จะนึกถึงวัดภูพร้าววัดนึกถึงเมืองเรืองแสงเราก็อยากจะทำอีกอีกอีกมุมหนึ่งเป็นอีก part หนึ่งให้ที่นี่เป็นเฉพาะวันเสาร์แรกของเดือนเอ่อเขาเรียกว่าเป็นงานเรืองแสง ทุกคนเข้ามาก็จะได้มีกิจกรรม paint ตัวกันแสดงงานศิลปะบนร่างกายกัน ใช่ค่ะจริงๆจริงๆพี่เต้ยนะคะคุณอุบลมาสุขเนี่ยเขาเนี่ยอยู่ที่เกาะสมุยเป็นบาร์เทนเดอร์คราวนี้ก็อาจจะมีความรู้ติดตัวมาบ้างนิดหน่อย เรื่องของการเล่นทักษะโชว์ไฟเล่นไฟอะไรแบบนี้ เราก็อยากให้เห็นให้คนบ้านเราอ่ะวันเสาร์อาทิตย์ไม่มีที่ไปที่ไหนก็แวะเข้ามาดูมาดูได้ ไม่มีค่าใช้จ่ายอะไรมานั่งดูกันอะไรอย่างเงี้ยค่ะอยากทานอะไรก็เดินไปซื้อมีซุ้มมีหลายๆเจ้าคนพื้นที่แถวนี้จะมาออกซุ้มขายอาหารกันจะมีเครื่องดื่มมีกาแฟมีค็อกเทล มีน้ำผลไม้ไฮไลท์ของที่นี่ทุกคืนค่ะทุกคืนศุกร์เสาร์อาทิตย์ มีโอกาสได้มาอุบลหรือคนพื้นที่ที่อยู่ในจังหวัดอุบลเองก็ถ้ามีโอกาสสักครั้งหนึ่งเชิญนะคะมาดูว่าสิ่งที่เราพยายามทำสิ่งที่เราพยายามสร้างมันเป็นยังไงมีการโชว์ไฟที่ปกติเราจะต้องไปถึงสมุยไปถึงทะเลไปถึงภาคใต้เราถึงจะได้เห็นกันวันนี้เรายกมาแล้วอยู่ที่นี่ทั้งหมดเลยมาสุขบีชยินดีต้อนรับลูกค้าทุกๆท่านนะคะเข้ามาในพื้นที่ มาสุขบีชไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้นนะคะเข้ามาดูโชว์ได้อะไรได้ก็ยินดีต้อนรับสู่มาสุขบีชนะคะยินดีต้อนรับสู่สิรินธรจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ